7 วันเกิดคนดวงดีเตรียมรับโชค วันที่ 16 เมษายน 2566 คุณจะมีโชคด้านไหนบ้าง พร้อมแนวทางเสริมดวงเลขโชคดี สีโชคดีและสื่อนำโชคครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลานะครับที่ทุกคนรอคอยและลุ้นใจหายใจคว่ำเลยนะครับ ในช่วงเฉพาะ กลางกลางเดือนนี้ครับ ก็มาครับมาฟังแนวทางกันสำหรับ 7 วันเกิด วันแรกครับคือคนวันศุกร์ครับ ดวงชะตาของคุณครับช่วงนี้เป็นจังหวะโอกาสที่ดีมาก เพราะเราดูจาก ดวงในนวางจักรถอดรหัสลงมาจากจักรราศีนะครับ ดวงของคุณช่วงนี้ครับจะมีโชคลาภนะครับ จากคู่ครองคนรักหุ้นส่วน ก็ลองดูตัวเลขของแฟนคู่ครองคนรักดูนะฮะ เพราะเขาหรือเธอจะให้โชคใหญ่ ๆ เข้ามาแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับ สีโชคดีครับคือสีม่วงสีฟ้าครับเลขโชคดีก็คือเลข 706 นะครับ แล้วก็ต้องไปทำบุญครับ บริจาคหรือทำบุญเกี่ยวข้องกับแสงไฟนะครับ และแสงสว่างจะเสริมความรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรืองให้กับคุณครับ การครับดวงชะตาของคุณครับ สื่อนำโชคที่จะทำให้คุณเกิดโชคลาภนะครับ การเงินไปอยู่ในเรือนวินาศในนวางจักรนั่นหมายความว่าคุณจะได้มาแบบลับๆแบบปกปิด แบบอึมครึมนะฮะวินาศยังมีความหมายอีกหนึ่งความหมายคือกลางคืนนะ เพราะฉะนั้นสื่อนำโชคของคุณควรไปซื้อหยิบจับรับโชคในช่วงกลางคืน จะเฮงจะปังกว่าช่วงกลางวัน นะครับ ก็ลองไปดูแถวตลาดมืดนะ <laughs> ถ้าใครชอบลุ้นชอบเสี่ยงนะครับ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับมืดๆเนี่ยนะครับ จะทำให้คุณมีโชค และต่างประเทศด้วย สีโชคดีครับคือสีแดงสีขาวครับ เลขโชคดีครับก็คือเลข 1 เลข 0 เลข 2 นั่นเองนะครับ และก็หาโอกาสไปทำบุญไหว้พระราหูนะฮะจะได้เสริมโชคลาภให้คุณเกิดโดยฉับพลันครับวันเสาร์ครับดวงเฮงมาแล้ว ดวงปังยืนหนึ่งกำลังจะ เข้ามา ดวงคุณอีกหนึ่งครั้งนะฮะหลังจากที่ผ่านมาเฉียดไปเฉียดมาครั้งนี้ครับแม่นๆจุกๆแน่นๆอย่างแน่นอนนะครับ สื่อนำโชคครับตนุลาภะตัวตนจะเป็นโชคนะครับ ก็ลองดูเลขรอบตัวของคุณนะ วันเดือนปีเกิดนะครับ อายุปีพศเกิดเลขบัตรประชาชนเลขท้าย 3 ตัวมาลองพิจารณาดู สีโชคดีครับคือสีม่วงนะฮะสีขาวเลขโชคดีครับคือเลข 7 เลข 2 เลข 0 นะครับแล้วก็ไปทำบุญเสริมดวงนิดนึงนะครับไหว้พญานาคนะครับหรือไหว้พระปรางหน้าปกก็ได้นะที่วัดหน้าปกภาษีเจริญครับคนวันพุธกลางคืนครับก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาครับแหมภาระเยอะนะครับปัญหาหนี้สินก็รุมเร้า ชักหน้าไม่ถึงหลังบางครั้งนี่รายจ่ายมารออยู่ข้างหน้าแล้วรายรับยังมาไม่ถึงนะครับคราวนี้เกณฑ์ชะตาของคุณครับจะมีข่าวดีครับเรื่องของรายได้ และที่สำคัญเรื่องของโชคลาภจะเข้ามาเยือนคุณแล้วนะครับ สื่อนำโชคของคุณครับในดวงชะตาสหชะไปอยู่ในเรือนกระดุมพระสหชะหมายถึงเพื่อนนะครับ เพื่อนคนรอบข้างคนใกล้ชิดจะให้โชคดังนั้นก็ลองดูเลขของเพื่อนนะ อายุวันเดือนปีเกิดปีพศเกิดของเขาและเธอจะให้โชคโชคดีครับคือสีเหลืองสีส้มสีฟ้าครับเลขโชคดีครับคือเลข2เลข5เลข6นั่นเองครับ และช่วงนี้ครับเรียกว่าต้องทำบุญนะครับเสริมสร้างความสามัคคีนิดนึงนะทำบุญพระป่านะครับและก็ทำบุญกฐินนะถ้าเป็นเจ้าภาพก็ยิ่งดีใหญ่เลยจะทำให้คุณนะครับมีบารมีกว้างไกลและวันจันทร์เนี่ยต้องบอกว่าดวงชะตาของคุณครับเรื่อง รายได้ครับที่ผ่านมาครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมามั่งหยุดมั่งยังสวิงอยู่หลังจากนี้ไปครับโชคลาภและรายได้การเงินจะเข้ามาหยิบจับอะไรก็เฮงหยิบจับอะไรก็ มีแต่ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ จังหวะนี้ครับเป็นจังหวะที่คุณจะมีโชคแล้วลาภะไปอยู่ในเรือนสุภะสุภะคือผู้ใหญ่ นะครับผู้ใหญ่จะให้โชคจะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ช่วงนี้ถ้าคุณใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ก็ลองดูตัวเลขอายุบัตรประชาชนนะครับของผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณใกล้ชิด เขาจะให้โชคใหญ่กับคุณครับสีโชคดีครับคือสีชมพูและก็สีส้มครับเลขโชคดีก็คือเลข0เลข5เลข3นั่นเองฮะช่วงนี้ครับก็ต้องทำบุญนะครับกระตุ้นดวงครับยกช่อฟ้า รวมถึงครับถวายผ้าอาบน้ำฝนครับชีวิตจะได้มีแต่ความสุขความเจริญครับ คนวันพุธกลางวันครับ ดวงชะตาของคุณก็จะมีโชคครับสื่อนำโชคของคุณจากสัตว์เลี้ยงของคุณนั่นเองนะครับก็ลองพิจารณาดูนะสัตว์เลี้ยงให้โชคนะสัตว์มีปีกนะที่เป็นสัตว์เลี้ยงของคุณจะให้โชคให้ลาภเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูตรงนี้นะครับผมสีโชคดีครับคือสีม่วงสีส้มครับเลขโชคดีคือเลข7เลข0เลข5ครับ ก็ไปทำบุญนะครับเสริมดวงเสริมวาสนาครับเกี่ยวข้องกับ หนังสือนะหรือการศึกษาการเรียนอุปกรณ์การเรียนนะครับจะส่งผลทำให้คุณนะครับมีความรุ่งเรืองแล้วก็ มีโอกาสมีช่องทางดีเกิดขึ้นกับคุณครับ วันอาทิตย์ครับดวงชะตาคุณเข้าเกณฑ์นะเรียกว่ายืนหนึ่งในเรื่องของโชคลาภเงินเข้ารัวๆโชคลาภจัดเต็มครับ ลาภะเป็นเกษตรครับในนวางจักรนั่นแสดงว่าเกณฑ์ชะตาของคุณนะครับจะมีโชคใหญ่นะครับ เข้ามาแบบจัดเต็มเลยนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้นะครับอย่ารอช้านะครับสื่อนำโชคครับลาภะของคุณเนี่ยเป็นเกษตรแล้วก็เป็นดาวพุธ นะครับ เกิดจากนะฮะ เกิดจากอะไรครับ เกิดจาก เอกสารตัวเลขนะครับบิลต่างๆที่คุณมีอยู่ บิลการซื้อขายนะครับหรือบิลที่คุณไปซื้อ หนังสือ บิลที่คุณไปซื้อของกินของใช้นะครับลองดูครับตรงนั้นแล้วครับจะทำให้คุณมีโชคสีโชคดีครับคือสีเทาสีเขียวสีดำครับเลขโชคดีคือเลข948แล้วก็ไปทำบุญเสริมดวงครับไหว้พระพิฆเนศที่ศาลห้วยขวางนะครับจะได้ประสบความสำเร็จโดยฉับพลันครับ วันพฤหัสบดีครับดวงชะตาของคุณก็ต้องเรียกได้ว่าที่ผ่านมานะครับ ติดขัดมีปัญหานะครับ ภาระเยอะแยะนะครับรับผิดชอบก็สูงพูดง่ายๆว่าหาตัวคนเดียวแต่มีคนอื่น ช่วยใช้นะครับชักหน้าไม่ถึงหลังแต่ตอนนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มลงตัวนะครับดวงของคุณเริ่มคึกคักโดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภนั่นเอง สื่อนำโชคของคุณนะครับตนุกระดุมพระนะฮะเลขที่บัญชีครับบุ๊กแบงค์นะครับลองพิจารณาดูนะหรือเลขรหัสตู้เซฟ นะครับตรงนี้จะทำให้คุณเกิดโชคลาภได้นะครับรหัสบัตร ATM นะครับรหัสตั้งค่า Password นะครับแอปพลิเคชัน Banking ตรงนี้แหละฮะ ลองพิจารณาดูสีโชคดีครับคือสีชมพูสีส้มสีฟ้าครับเลขโชคดีก็คือเลข3เลข5เลข6นั่นเองครับบุญเสริมดวงอย่างเร่งด่วนครับไหว้ศาลหลักเมืองเป็นมงคลเสริมความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยครับ